กราบสำนึกพระคุณพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมและนักธรรมอาวุโสส่งเสริมนะครับ วันนี้พ่อน้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอ่า คน คนเก่งมีอยู่มาก แต่ที่หายากคือคนที่หายไป ตรงนี้พระอาจารย์ตักมอพูดเป็นปริศนานะครับ ในยุคของท่านน่ะ มันยากจริงๆที่จะทำให้คนน่ะเป็นพุทธะ เพราะว่า อาจารย์พ่อบอกว่าถ้าให้อภัยได้ก็ตื่น คำว่าตื่นก็คือ หลับก็เป็นเวไนยตื่นก็เป็นพุทธะนะครับ ตอนก่อนมัน มันหายากเพราะการถ่ายทอดธรรมะมันถ่ายทอดได้ทีละคนทีละคนไง ยุคนี้นี่ เบื้องบนเมตตาให้ทำทิ้งได้เป็นร้อยเป็นพัน ชี้ให้รู้ตรงๆเลย อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเป็นตัวแทนพระวิสุทธิอาจารย์เนี่ยชี้ตรงๆเลยว่าเนี่ย ท่านคือพุทธะนะ แล้วก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ถ้าไม่ศึกษาก็ต้องอาศัยศรัทธานะครับศรัทธาคือตั้งปณิธานมหาอภัยทานอีกข้อหนึ่งเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากออกก็จะตื่น เหมือนอาจารย์พ่อบอกให้อภัยอ่ะคือให้อภัยมหาอภัยทานเนี่ยเป็นพุทธะ ตอนนี้คนที่หายไปก็จะมีมากมายนะครับตอนนี้มีคนมากมายที่หายไป คือหายจากคน กลายเป็นพุทธะไม่ได้หายไปไหนนะครับตรงนี้มันเป็นปริศนานะครับ บางอย่างเนี่ย ภาพที่เรามองเห็นเนี่ย มันอย่างหนึ่งแต่เรื่องจริงมันอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะพูดให้ฟังถึงพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่ให้ลายคันนาบนจีวรไว้เนี่ย พระองค์บอกว่าคนธรรมดาที่มองเห็นน่ะเขาก็จะพูดว่าฝนตกก็ทำให้น้ำท่วม แต่น้ำที่ท่วมอ่ะจริงๆไหลมาจากที่อื่นพระพุทธองค์บอกว่าน้ำที่ท่วมไม่ใช่น้ำฝนที่ตกตรงนั้น น้ำท่วมที่ไหลมาจากที่อื่น เช่นปีที่แล้วสุพรรณบุรีอ่ะ น้ำท่วมทั้งจังหวัด แต่จริงๆฝนตกที่สุพรรณไม่เท่าไหร่เลยน้ำมันไหลมาจากทางเหนือเหนือนะครับ เหมือนเหมือนฝนตกที่ชัยภูมิ ไหลมาท่วมขอนแก่นไหลมาท่วมจนถึงอุบลน่ะห้าจังหวัด จริงๆแล้วมันไหลมาจากที่อื่นไงพระพุทธเจ้าจึงให้ ลายคันนาเป็นปริศนาไว้สำหรับการชะลอน้ำ ตอนนี้ก็สามารถเช่านาที่น้ำท่วมเนี่ย เอาไว้เก็บน้ำไม่ให้น้ำไหลไปท่วมจังหวัดอื่นได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือของพระพุทธเจ้า คือพระองค์บอกว่าสิ่งที่เห็นน่ะ มันไม่ตรงกับเรื่องจริงเรื่องจริงน้ำที่ท่วมไหลมาจากที่อื่น เช่น <coughs> เราเห็นว่า ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกคือเช้าก็ขึ้นทางตะวันออก เย็นก็ตกทางตะวันตกนี่คือสิ่งที่มองเห็นนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่า นักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบแล้วว่าดวงอาทิตย์มันไม่ได้เคลื่อนมันไม่ได้ตกไม่ได้ขึ้น แต่มันอยู่ตรงกลางโลกเราเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ไม่ใช่ดวงอาทิตย์หมุนรอบโลกโคจรรอบโลก การหมุนกับการโคจรเนี่ยมันคนละอย่างนะครับคือการหมุนโลกมันหมุนรอบตัวเองทำให้เกิดกลางวันกลางคืนเนี่ย แต่การโคจรเนี่ยโลกเนี่ยเขาตีวง โคจรรอบดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์นี่ก็ยังมีดาวอีกหลายๆดวงที่โคจรรอบต้องไปดูใน ในแผนที่เอ่อเนี่ย คือเรื่องจริงมันเป็น เรื่องจริงมันไม่ใช่ดวงอาทิตย์ขึ้นจากภูเขาแล้วตกลงทะเลนะครับแต่เนี่ยมันเป็นภาพที่มองเห็น อ่า จึงมันไม่ใช่ความจริงอ่ะแต่เราเห็นมันจริงๆเห็นมันอย่างนั้นจริงๆเหมือนตอนเนี้ย เรา เรียน เรารู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เรารู้ อิทัปปัจจยตาที่รู้ตามพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าบอกเรารู้ตามเนี่ย เราได้รับธรรมะแล้วก็รู้ตามพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็สามารถนำความรู้นี้มาเปิดเผยได้เพราะตอนนี้มันไม่ใช่อจินไตยไม่ใช่อะไรแล้วนะครับมันสามารถเปิดเผยได้ อ่ามันเปิดเผยได้ อย่างเราเห็นภาพที่เราเห็นเนี่ย พระพุทธองค์ตรัสรู้บุพกรรม ชะตาชีวิตของทุกคนเนี่ย ยังอยู่ใต้กฎแห่งกรรมแล้วก็เป็นไปตามอดีตบุพกรรมคืออดีตชาตินะครับเคยสร้างไว้ชาตินี้จึงเกิดมารวยเกิดมาจนเกิดมา ทวงหนี้อะไรกันทำนองนี้นะครับ เราเราเห็นว่าโลกตกต่ำเนี่ยจริงๆโลกไม่ได้ตกต่ำโลกก็ปกติอย่างนั้นแหละแต่เราเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันเกิดจากวิบากกรรม หรือบุพกรรมที่เก่าที่มา มาสะสางกันในยุคสุดท้ายเราจะบอกว่า ธรรมะลงโปรดพร้อมกับภัยพิบัติเนี่ยคือไอ้เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็มาทวงหนี้ใช้หนี้กันอุตลุดเลยเราก็จึงเห็นว่าโลกตกต่ำแต่จริงๆโลกเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรแต่แต่ตอนนี้มันเกี่ยวกับการทวงหนี้กัน ที่เราเห็นครอบครัวไม่ปองดองเนี่ย ก็เพราะว่า วิบากกรรมเนี่ยเกิดมาใช้หนี้กันบ้างเกิดมาทวงหนี้กันบ้างฆ่ากันลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกอะไรเงี้ยมันเกิดจากวิบากกรรมไม่ใช่เกิดจากศีลธรรมตกต่ำศีลธรรมก็ยังดีอยู่อย่างนั้นนะครับ วันนี้เราในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมก็จะ ก็จะเปิดเผยเรื่องเหมือนเหมือนเหรียญสองหน้านะครับคือเราดูด้านหลังอ่ะเออเราดูด้านหลัง คือไม่ได้ไม่ได้หักล้างหรือไม่อะไรนะครับคือเพียงแต่ว่า มันเป็นความจริงซึ่งเราไม่ได้มองด้านหลังไงเรามองแต่ด้านหน้า ฉะนั้นถ้าเรามองด้านหลังเนี่ยมันมีเหตุปัจจัย เพราะว่า ในกฎของอิทัปปัจจยตาเนี่ย คือเพราะสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี แต่สิ่งนี้จะมีได้ก็คือคนสร้างขึ้นมาคนนี้ก็คือมีธรรมะอยู่ภายในคน คนก็คือธรรมธรรมก็คือคนนะครับคนเนี่ยสามารถบริหารจัดการธรรมชาติได้ บริหารคือหมายถึงว่าจะให้เจริญก็ได้จะให้เสื่อมก็ได้ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นเองแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะพูดตรงนี้ได้เพราะเขาไม่ได้เปิดปัญญาเขาก็กลัวคน พูดแล้วคนจะไม่เข้าใจเขาเลยบอกว่าเป็นอจินไตยนะอย่าพูดไปเลยไม่มีคนเข้าใจหรอกไอ้ความจริงไอ้อย่างเงี้ยความจริงที่ผู้น้อยพูดเนี่ยแต่ตอนเนี้ย อาวุโสทุกท่านอย่าลืมว่าได้เปิดปัญญาแล้วนะครับ เหมือนพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ตรัสรู้แล้วก็คือมีปัญญาเรารับอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เราก็เหมือนกับพระพุทธเจ้าเราได้เปิดปัญญาแล้วเปิดเมตตาแล้วเออเราจึงเราสามารถเรียนรู้ได้เป็นอนุพุทธะนะครับเราสามารถเป็นอนุพุทธะได้ ฉะนั้นตอนนี้โลกอยู่เอ่อ เราจึงบริหารได้ ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นเองแล้วนะครับสมัยก่อนมันที่บอกเป็นเช่นนั้นเองเพราะเขาไม่มีเครื่องมือไงอย่างกิเลสกรรมเนี่ยสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือไม่มีสถานธรรมไม่มีพระองค์การสวรรค์ก็ต้องเป็นเช่นนั้นเองแต่ตอนนี้มีแล้วอ่ะเราก็สามารถเอาออกได้อ่า เปรียบเหมือนสมัยก่อนเนี่ย ถ้าในพื้นที่จังหวัดไหนไม่มีคาแคร์ ล้างรถ เราก็ต้องล้างเองแต่ตอนนี้มี car care เราไม่จำเป็นต้องล้างเองแล้วนะครับเราก็สามารถเอาไปให้ car care ล้างให้สะอาดได้เหมือนตอนนี้เรามีกิเลสกรรมวิบากเนี่ยไปสถานธรรมรับธรรมะให้ตั้งปณิธานอีกข้อหนึ่งสถานธรรมก็ทำให้ได้ ตรงนี้มันเป็นอาจจะมันเป็นของมองไม่เห็นนะมันต้องทำไมรับธรรมะเขาต้องให้ตั้งปณิธานจะมั่นคงในศรัทธา ถ้าเราศรัทธาก็ทำได้เหมือนเราศรัทธาคาแคร์ว่าล้างรถสะอาดได้ รถก็สะอาดได้ เหมือนเราศรัทธาโรงสีอะเปลี่ยนข้าวเปลือกเป็นข้าวสารได้เราก็ไม่ต้องไปตำข้าวกินเอง เราศรัทธารถคูโบต้าเขาก็ดำนาเกี่ยวข้าว ให้เราได้เราก็ไม่ต้องไปดำนาเองเห็นไหมครับตอนนี้มันต่างยุคต่างสมัยกัน เราอยู่ เราอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับเราไม่ได้อยู่ในยุคอดีตยุคปัจจุบันก็ต้องทำตามปัจจุบันนะครับการศึกษาธรรมก็ต้องศึกษาแบบ ทั้งสองด้านไงศึกษาทั้งสองด้าน เราสามารถเปลี่ยนความรู้ให้เป็นปัญญาได้นะครับความรู้กับปัญญาเนี่ยก็มันคนละอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น เราเรียนรู้การว่ายน้ำอ่ะ แต่ปัญญาคือการฝึกหัดว่ายน้ำจริงๆ พอว่ายเป็นครบขบวนท่า เราก็จะมีปัญญาแต่ถ้าความรู้อยู่ในหนังสือตำรามันก็ พออ่านจบแล้วลงน้ำจมน้ำตายครับ ไม่ได้ฝึกฝนนะครับวันนี้ก็พูดอาจจะพูดลึกหน่อยแต่ตอนนี้ไม่ไม่ต้องกลัวไม่มีคนเข้าใจนะครับเพราะคนน่ะได้เปิดปัญญาแล้วเหมือนกับที่ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดจะทำงานได้ต่อเมื่อมีกระแสไฟมากระแสไฟก็เปรียบเหมือนวิบาก ไอ้กิจกรรมต่างๆที่ ไม่ดีต่างๆเนี่ยมันก็เหมือน เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าวิบากมามันก็ทำงานนะครับ ตรงนี้เราต้องช่วยกันเวลานี้ช่วยกันชวนคนสลายวิบากกรรมด้วยการตั้งปณิธานมหาอภัยทานเนี่ย สามารถแก้ได้ตรงนี้มหาอภัยทานเป็นของพระอาจารย์นะครับเป็นของซือจุนนะครับเป็นของโพธิสัตว์กวนอิมผู้น้อยเพียงแต่เป็นสะพานบุญเอามาให้อาวุโสได้ทราบเท่านั้นเองนะครับ อย่าติดในตัวบุคคลนะครับอย่าไปคิดว่าเอ้ยตัวบุคคลมันไม่มีฐานะทางธรรมอะไรเอามาพูดได้ยังไงอะไรทำนองนี้นะต้องขออภัยอาวุโสนะครับที่พูดแรงไปหน่อยวันนี้นะครับครับวันนี้ถ้าหากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขออาวุโสให้อภัยขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ